สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์เก๋านักสะสมและนักประวัติศาสตร์มือสมัครเล่นชัยภูมิครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาที่จังหวัดนครราชสีมาครับ มาทำธุระแล้วก็ถือโอกาสแวะไปที่วัดประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งของเมืองนครราชสีมาหรือโคราชนะครับ และวัดแห่งนั้นก็คือวัดศาลาลอย วัดแห่งนี้มีความผูกพันกับชาวโคราชและเมืองนครราชสีมายังไง เชิญไปรับฟังประวัติศาสตร์ของวัดศาลาลอยครับ ย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. 2369 ได้เกิดกบฏเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์เข้ามาบุกเมืองโคราชและต้อนคนเพื่อกลับเมืองเวียงจันทร์ และในเหตุการณ์นั้นก็มีสตรีผู้เป็นที่เคารพนับถือของชาวนครราชสีมาหรือเมืองโคราชนั่นก็คือ ย่าโม ย่าโมได้ติดตามกับขบวนที่ถูกชาวเวียงจันทร์กวาดต้อนไป จนถึงทุ่งสำริดและได้เข้าต่อสู้กับทหารเวียงจันทร์ร่วมกับที่มีทหารสยามเข้ามาสมทบ จนรอดพ้นได้กลับมาเมืองนครราชสีมาอย่างปลอดภัย ต่อมาขณะที่ได้เดินทางกลับก็ได้แวะไปที่ท่าตะโกก่อนเข้าถึงเมืองราชสีมา ท่าตะโกคาดว่าปัจจุบันนี้อยู่ตรงที่วัดตะโกหลังเทอร์มินอล 21 ย่าโมได้ร่วมกับทหารสร้างแพรูปทรงเป็นศาลา เพื่อที่จะลอยในลำตะคองเก่า เป็นการเสี่ยงทาย เพื่อจะทำบุญเมืองบุญใหญ่สะเดาะเคราะห์ และได้สร้างอนุสรณ์เป็นวันแห่งชัยชนะ แพศาลาดังกล่าวได้ลอยตามลำตะคองเก่ามาเป็นระยะทางประมาณ 5 กิโล ไปทางทิศตะวันออก และไปติดกับฝั่งขวาของลำตะคองเก่า ซึ่งปรากฏว่ามีวัดโบราณเก่าร้างอยู่ที่นั่น ย่าโมและปลัดทองคำผู้เป็นสามี จึงตัดสินใจสร้างพระอุโบสถไว้เป็นอนุสรณ์ณวัดร้างแห่งนั้น เมื่อปีพ.ศ. 2369 และแล้วเสร็จในปีพ.ศ. 2370 จนถึงปัจจุบันนี้อุโบสถแห่งนั้นมีอายุ 199 ปีต่อมาเมื่อเดือนเมษายน 2395 คุณย่าโมหรือท้าวสุรนารีได้ถึงแก่อสัญกรรม สิริอายุได้ 81 ปี ปลัดทองคำหรือพญามหิทธาธิบดี เป็นที่ปรึกษาราชการเมืองณขณะนั้น ได้จัดงานฌาปนกิจที่วัดศาลาลอยให้ท้าวสุรนารี และได้ก่อสร้างเจดีย์สถูปบรรจุอัฐิท้าวสุรนารี ไว้บริเวณตรงข้ามหน้าอุโบสถหลังเก่าที่ได้ร่วมกันสร้าง ครับนั่นก็เป็นประวัติศาสตร์เก่าแก่ของวัดศาลาลอยตั้งแต่อายุเกือบ 200 ปีมาแล้ว และในโบสถ์แห่งนี้ก็เป็นโบสถ์ที่ ย่าโมกับปลัดทองคำและชาวเมืองร่วมกันสร้างขึ้นมานะครับ อายุเกือบ 200 ปีแล้ว 199 ปี ส่วนพระประธานที่เห็นเด่นตระหง่าอยู่นั้นคือ พระเนรมิตมงคล ซึ่งสร้างในสมัยนั้น ปัจจุบันนี้ก็มีงานของทาง กรมศิลปากรได้มาบูรณะเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ส่วนอุโบสถแห่งนี้ก็ได้ถูกบูรณะขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อสร้าง ให้ แข็งแรงให้ลูกให้หลานได้สืบทอด เข้าชมกราบไหว้บูชากันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนพระพุทธรูปองค์นี้ก็น่าจะเป็นญาติโยมเข้ามาสร้างถวาย เป็นพระราชกุศลให้กับบรรพบุรุษ คาดว่าก็น่าอายุจะน่าจะสัก100 ปีได้แล้วมั้ง ก็มีพระธาตุไม่แน่ใจว่าเป็น พระธาตุของพระพุทธเจ้าหรือย่าโมนะ ไม่ได้สืบค้นมา บริเวณด้านหน้าอุโบสถก็จะมีที่ให้บูชาดอกไม้ทอด ธูปเทียนเพื่อไป สักการะ เจดีย์สถูปของคุณย่าโมนะครับ ซึ่งสถูปเก่าแก่แห่งนี้ก็ดูเข้มขลัง มากๆเลยนะครับ แล้วก็มีการปูหญ้าเทียมเพื่อไม่ให้ร้อนมากเกินไปนะครับ สวยงามบรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายมากเลยครับ เสียดายวันที่ผมไปมีเวลาน้อยเลยไม่ได้ ถ่ายครบทุกมุมทุก จุดของวัดนะครับ จริงๆวัดมีอะไรให้ชมเยอะแยะเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ย่าบุญเหลือ ข้างล่างนั่งอยู่น่าจะเป็นย่าโมนะครับ ที่ญาติโยมสร้างมาถวาย นี่ก็จะเป็นย่าโมย่าโมย่าโม เด็กน่ารักด้วย เจดีย์นี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าได้รับการบูรณะอีกหรือเปล่า แต่มีการทาสีใหม่ ส่วนตรงนี้ก็เป็นจุดให้อาหารปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟตัวใหญ่มากๆ บรรยากาศดีมากๆเลยจนผมอยากมีอ่างปลาคาร์ฟไว้ที่บ้านของผม แล้วก็มีสวนคล้ายๆกับที่วัดนี้ สวยมากๆ สวยจัด นี่น่ารักเลยดูจวบจวบจวบ แม่ของผมเองครับ คุณแม่อุบล กำลังให้อาหารปลา อย่างมีความสุข ส่วนตรงนี้ข้างอุโบสถหลังใหม่ครับ ก็จะเป็นรูปปั้นบุรพาจารย์ และก็พระพุทธรูปประจำวันเกิดนะครับ มาพูดถึงประวัติศาสตร์อุโบสถหลังใหม่แห่งวัดศาลาลอยกันครับ อุโบสถแห่งนี้ออกแบบโดยดร.วิโรจน์ ศรีสุโล และมีวิศวกรเป็น คุณสมควร อินทพานิช เริ่มสร้างแต่ปีพ.ศ. 2510 แล้วก็แล้วเสร็จในปีพ.ศ. 2517 งบการสร้างทั้งหมดนี่ 950,000 บาท ในสมัยนั้นถ้าเทียบกับสมัยนี้ก็น่าจะสัก 9 ล้านกว่าบาท ซึ่งก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ถ้าเทียบกับตึกสตง.แห่ อุโบสถหลังใหม่แห่งนี้ได้รับรางวัลดีเด่นบุกเบิกอาคารทางศาสนาจากสถาบันสถาปนิกสยามเมื่อปีพ.ศ. 2516 และได้รับรางวัลจากมูลนิธิ เสถียรโกศลและนาคประทีป ส่วนพระประธานที่เห็นยืนเด่นตระหง่านั้นเป็นปางห้ามสมุทรครับ ชื่อเต็มของท่านยาวมากๆเลยนะครับ พระพุทธประพัฒน์ สุนทรธรรม พิสารศาลาลอย พิมาน วรสันติ มุนิน นี่คือชื่อเต็มของพระประธานอุโบสถหลังใหม่ครับ ตัวอุโบสถนี่ออกแบบเป็นรูปทรงเรือสำเภานะครับ คาดว่าได้แรงบันดาลใจมาจาก แพรูปทรงศาลา ที่ปลัดทองคำและคุณย่าโมได้ร่วมกัน สร้างเพื่อมาเป็นแพเสี่ยงทายสร้างวัด และก็มีการประดับประดาด้วยกระเบื้องดินเผาจากด่านเกวียน โปรโมทของดีนครราชสีมา ข้างกำแพงก็ลายล้อมด้วยกำแพงแก้วรูปเสมา สัญลักษณ์ของเมืองเสมาเดิมต้นกำเนิดเมืองนครราชสีมา และที่ผมกำลังจะขึ้นไปนี้ก็คือหอพระชัยเมืองวัดศาลาลอยครับ นี่และที่เห็นกันอยู่นี้ คือพระชัยเมืองนครราชสีมาองค์ใหญ่ที่สุด การเททองเมื่อ 22 พฤษภาคมปี 67 นะครับ เป็นเนื้อสำริดที่ขนาดใหญ่ที่สุด หน้ากว้าง 77 นิ้ว สูง 3 เมตร 3 เซน และก็ยังมีการสร้างรูปหล่อบูชาขนาดหน้าตัก 6 นิ้วด้วยนะครับ มีหลวงปู่ศิลา วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ หลวงพ่อสุริยันวัดป่าฉับพันธรังสีชัยภูมิ หลวงพ่อทวี วัดประมวลราช หลวงพ่อเสือ วัดแสงธรรม พรหมรังสี หลวงพ่อสมชัย วัดวชิราลงกรณวราราม ร่วมปลุกเสก ถือว่าเป็นพิธีใหญ่ของวัดครับ สำหรับสายมูที่จะเข้ามาแนะนำมากเลยนะครับ เพราะนี่มีทั้งเจดีย์อัฐิย่าโม มีโบสถ์โบราณเกือบ200 ปี มีพระพุทธรูปพระชัยเมืองนครราชสีมาที่ใหญ่ที่สุด ปางห้ามสมุทรที่ใหญ่มากๆ เทพพระราหูนะครับ ที่คาดว่าจะเป็นหมอลักษณ์ฟันธงมาถวายนะครับ และล่าสุดนี่ก็มีรูปหล่อของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3 ขนาดเท่าองค์จริงครับ เพิ่งถวายไปเมื่อวันที่ 7 มีนาคมปี 68 นี่เอง โดยคุณ ไกนันรัตน์กีรติธรทัศน์ สร้างถวายพร้อมกับเพื่อนๆและครอบครัวนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์เก๋านักสะสมและนักประวัติศาสตร์มือสมัครเล่นชัยภูมิกันด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้สวัสดีครับ